สวยเดี๋ยวนี้ดีต่อใจเมื่อมีปัญหาริ้วรอยผิวหย่อนคล้อยตามวัย ต้องใส่ใจในการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ให้เหมาะกับปัญหานะคะ วันนี้มี สอง ตัวเด็ดมาแนะนำ ตัวแรกจะเป็น เนอริช รีไวทัลลิฟ เป็นซีรั่มเนื้อทองคำค่ะ ที่ให้ผลคล้ายกับการฉีด Botox เสริมสร้างคอลลาเจน ช่วยเติมเต็มและกักเก็บความชุ่มชื้น ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นซ่อมแซมผิว ทาให้ทั่วใบหน้าเช้าเย็น หลินจือ Anti Aging Cream เป็นครีมบำรุงผิวเข้มข้น ด้วยสารสกัดจากเห็ดหลินจือ สารสกัดจากสเต็มเซลล์พืช ช่วยลดเลือนริ้วรอย ให้ผิวหน้าแลดูกระชับกระจ่างใส ดูอ่อนเยาว์กว่าวัยค่ะ ทาทั่วใบหน้าและลำคอเช้าเย็น เลือกไม่ถูกกันเลยใช่ไหมล่ะคะ น่าใช้ทั้งสองตัวเลยค่ะ โดยใช้ซีรั่มทองคำขวดทองลงให้ทั่วใบหน้าเช้าเย็น ตามด้วยหลินจือขวดแดง ช่วยยกกระชับผิวลดเลือนริ้วรอยผิวกระจ่างใส สวยเดี๋ยวนี้ดีต่อใจหมอมวลชน มีจำหน่ายพร้อมบริการฟรีที่ศูนย์หมอมวลชน